สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI 90 ครับ
ถือเป็นคนบันเทิงที่เดินหน้าทำงานสายบุญอย่างต่อเนื่องสำหรับดร.ชายแฮกวโรดมสิริสุขล่าสุดนั่งแท่นผู้จัดซีรีส์ธรรมะเรื่องนางวิสาขาเพื่อส่งเสริมและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปพร้อมส่งนางเอกใหม่ฮันนี่ณภัค มุทธาเสถียรมารับบทนางวิสาขามหาอุบาสิกาผู้ถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่พระสงฆ์เป็นคนแรกในพุทธประวัติและจัดพิธีบวงสรวงพร้อม fitting ในคราวเดียวกันโดยมีคุณวรงกรจับใจรับหน้าที่ผู้กำกับรวมทั้งยังได้รับเกียรติจากดร.อำนาจ มัสดายประธานสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยหรือสวนท.เป็นประธานในงานโดยมีดร.ทวีศักดิ์เผ่าบรรทูลกรรมการผู้จัดการบริษัทป่าสักวิลเลจจำกัดและรองประธานอนุกรรมการฝ่ายกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่ปรึกษาสภาศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมให้เกียรติเป็นที่ปรึกษาซีรีส์ธรรมะเรื่องนี้ด้วย
ครับผมก็ซีรีส์ธรรมะเรื่อง นางวิสาขานะครับ คือเป็นความตั้งใจก็มีโอกาสได้เจอกับคุณฮันนี่ณภัค นะครับ ก็เจอกันตามงานแล้วก็เราก็ได้มีโอกาสได้คุยกัน แล้วเราก็เจอเขาครั้งแรกเราก็มีรู้สึกว่าทำไมผู้หญิงคนนี้สวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่า อยากจะร่วมงานกัน แล้วก็ได้มีโอกาสคุย แล้วก็ได้มีโปรเจกต์แล้วก็ได้นำมาคุยกัน และหลังจากนั้นก็ มีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรเพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนา แล้วเราก็มีแนวคิดแนวเดียวกัน แล้วก็มีความรู้สึกว่า ก็เลยเชิญคุณฮันนี่เนี่ย มาเป็นนางเอกให้กับซีรีส์เรื่องนี้ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าผู้ที่จะมารับบทนางวิสาขาเนี่ย ก็ค่อนข้างยากนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นพุทธประวัติ แล้วก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างละเอียดอ่อน แต่บังเอิญเรามีความโชคดีที่แบบว่า ธรรมะเหมือนกัน แล้วก็ได้มีโอกาสได้พูดคุย แล้วก็ ทางคุณฮันนี่เองก็เป็นคนปฏิบัติ แล้วก็ ทำบุญอยู่ตลอดอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าใครได้ติดตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนเนี้ย มันตรง แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยตรงกับ character เลยมีความรู้สึกว่า เอามาทำเป็นนางวิสาขา ก็เลยเชิญคุณฮันนี่มาเล่นเป็นนางเอกครับ
ก่อนอื่นนะคะฮันนี่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ รู้สึกปลื้มใจที่เวลาเราไปไหว้พระหรือปฏิบัติแล้วก็ภาวนาบอกว่า นอกจากว่าเราจะกตัญญูกับมารดาบิดาแล้วเนี่ยก็ขอให้ชีวิตหนึ่งก็ได้มีส่วนที่เผยแผ่พุทธศาสนา ก็ดีใจที่พี่ชายมาพูดคุยกันแล้วก็มาลงถึงเรื่องนี้ค่ะนางวิสาขา แล้วก็อยากจะเผยแผ่เรื่องนี้ให้ประชาชนหรือเด็กๆที่ได้เรียนหนังสือหรือได้อะไรต่อไปได้รับรู้ประวัติของพระพุทธเจ้าด้วยค่ะส่วนตัวของฮันนี่ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระพุทธประวัติฮันนี่ก็อยากจะทำให้ดีที่สุดก็มีการเรียนการแสดงเพิ่มเติมเรียนรู้ถึงขั้นของ นางวิสาขาว่าท่านเป็นเช่นไรความเป็นมาเป็นอย่างไร เพื่อที่จะได้ นำบทนี้ออกสู่สายตาประชาชนให้ดีที่สุดค่ะที่ได้ความรู้จากคนดูก็คือคนดูที่จะได้ก็คือความรู้จากเรื่องนี้ว่าพระนางวิสาขามีความเป็นมาอย่างไรท่านปฏิบัติอย่างไรถึงบรรลุโสดาบันที่ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจ ก็คือโสดาบันก็คือเป็นขั้นของมนุษย์ธรรมดาที่ไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็สำเร็จแต่ยังไม่ถึงว่าบรรลุถึงพระอรหันต์แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่ในละครในซีรีส์เรื่องนี้จะบอกให้น้องๆหรือประชาชนที่ยังไม่ได้รู้ซึ้งถึงเรื่องนางวิสาขาได้รู้เรื่องนี้ด้วยค่ะ
ก็หลังจากบวงสรวงนะครับ เราก็จะ fitting แล้วก็เริ่มถ่ายทำกันเลยนะครับ ปลายเดือนนี้ก็ถ่ายทำแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าจะได้ติดตามชมกันปลายเดือนหน้าเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราตั้งใจทำสิ่งดีๆ เพื่อสังคมเราในปัจจุบันนี้นะครับ ได้รับการตอบรับที่ดี แล้วก็ได้รับการสนับสนุนที่ดี ดังนั้นงานที่ดีๆ เราก็จะรีบทำแล้วก็ออกมาให้ได้ชมกันครับนะครับ รับชมได้นะครับทางช่อง 5 นะครับ แล้วก็ทาง IPM แล้วก็ YouTube ช่อง 9 Star Channel ครับ 9 Star Group ครับ ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องนางวิสาขาด้วยนะครับ เป็นอะไรที่เราตั้งใจมากๆ แล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ เราก็ได้ทีมงานมืออาชีพนะครับ อย่างเสื้อผ้าก็ได้รับการสนับสนุนจากร้านพิญญานะครับของคุณไอรีนนะครับ แล้วก็ production เรื่องนี้เราบอกเลยว่าเราอยากทำออกมาให้สวยที่สุด แล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ เพื่อ ให้สมกับ ซีรีส์ธรรมะ เพราะว่าหลายคนพอบอกว่าพอเป็นซีรีส์ธรรมะเนี่ยทุกคนก็มองในแง่ว่า เอ๊ะ จะทำออกมาเป็นยังไง จะดีหรือเปล่า หรือจะทำแบบผ่านๆไป แต่เรื่องนี้ครับชายแฮกกลับมาเป็นผู้จัดจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ